ครับวันนี้ชี้จุดเสียนะครับ ทีวีโตชิบ้า อันนี้เปลี่ยนจอแล้วนะครับ เปลี่ยนจอแล้วภาพกลับหัวนะครับ นะครับ ตัวหนังสือกลับหัวนะครับ เข้าโหมดครับ Input สามหนึ่งเก้าห้านะครับ Input สามหนึ่งเก้าห้า นะครับ อ่า มาทางนี้แล้วครับ กลับหัวแน่นอนนะครับ นะครับ เลื่อนไปที่ Panel Control นะครับ กดโอเค นะครับ เลื่อนไปที่ Mirror Video นะครับ กดซ้ายก็ได้ขวา อ้าว ย้ายมานี่แล้วครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ ย้ายมานี่ครับ ตัวหนังสือจะ อันนี้ถูก ถูก อ่า ไม่กลับหัวแล้วนะครับ แต่ภาพกลับด้านนะครับ กดอีกทีครับผม อ่า ภาพถูกต้องแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับช่างหรือ ผู้ใช้ทั่วไปนะครับ อ่า อาการ Memory Error หรือเปลี่ยนจอนะครับ ของโตชิบ้านะครับ ลองเข้าโหมดตามนี้ดูนะครับ